ใส่พี่น้องนี่เออใส่จัมโบ้เลยมามา เออใส่ใจโอ้โหโอ้โห อืม เนี่ย ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง บ่มาจัดไป มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ พี่น้องโอ้ยโอ้พี่น้องเดี๋ยวมึงดูมา มาตัวปลาตัวปลาพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ อืม อ่านี่ ไปต่อไปพี่น้อง พอได้อยู่ดอกพี่น้อง นะ ก็มี มีไงมีหน่อยเนาะผสมปนเป เออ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 โอ้ปักมือเนี่ยก็ไวแท้เลย ก็ สำหรับการตกปลาเนาะพี่น้อง ผมก็สิบ่ค่อยบ่บ่อ่อยแต่ละบ่บ่ง่ายๆไปบ่เคยอ่อยเลย เออบ่เคยหาเอ่อ อหย่างมาอ่อยนะใส่ ใส่เหยื่ออย่างเดียวเออใส่เหยื่ออย่างเดียวเลย เอาเหยื่อขาอย่างเดียวเลยก็ว่าขันมีโตนี่ถิ่มลงไปนี่ เหยื่อแรกนี่ตำตึงรถ จากนั้นก็จะ ค่อยๆมันสิค่อยๆมาเรื่อยๆนะพี่น้องมันสิค่อยๆมาเรื่อยๆปลา ถ้าสมมติว่าเฮาปลาหม่องใดที่มันมีปลานะเฮาทิ้งลงไปนี่ เออเหยื่ออ้อยอย่างเดียวล่ออย่างเดียวเลย ก็บ่เคยใส่เทื่อตั้งแต่ตกปลากดมากอะหลายปีแล้วล่ะ เฮ็ดเหยื่อมากอะขายมากก็หลายแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้แบบขายเป็นจริงเป็นจังนะ ขายให้หมู่พวกพี่น้องป้องไปเออผู้ที่มาตกผู้ใดบ่ได้ก็มานำกันหลายๆคนก็ แบ่งเพิ่นนะ แต่ทุกคนก็บ่เคยผิดหวังเลยล่ะเนี่ยตาเสี่ยง ก็ ไปเรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้ก็ บ่มีเสี้ยนดอกมื้อนี้น้ำก็ไหลสะดุ้งเพิ่นก็บ่ถือปลาเขาก็บ่เต้นแต่ว่า เบิ่งลักษณะแล้วปลากดนี่มันเป็นตะกินอยู่ เป็นบางหม่องนะเฮาก็ค่อยๆหาไป หม่องละตัวสองตัวเนาะการนั่งเรือตกปลาก็ได้เปรียบ ย่างอยู่หม่องอยู่แบบนึง ตูดไปหม่องนี้เบิดแล้วก็ตูดไปเรื่อยๆตูดไปเรื่อยๆนะ ตามบังตามโกน อึ๊บหนาวพี่น้องออกมาแล้ว อึ๊บว้าวก็ทดสอบไปไปเรื่อยๆเนาะ หม่องนี้ก็สิหลุมนี้ก็สิหลายเติบอยู่ เห็นบ่พี่น้องตกปลา ก็มี ไข่เนี่ยอยู่นะ สำหรับเบ็ดนี่คันเฮานั่งเรือตกปลานี่ก็บ่ควรใส่คันยาวเด้อพี่น้องสำหรับมือใหม่ที่ผู้ใดอยากออกทริปออกหยัง ก็เป็นการแนะนำส่วนตัวเนาะใส่ประมาณห้าฟุตหรือหกฟุตพอแล้วพี่น้อง ห้าฟุตนี่ไว้สำหรับย่อนตรงหางเรือเฮาเพราะว่าเฮา เฮาไปอยู่หม่องมันเลยเด้อพี่น้องเฮาต้องย่อนลงไปนะ ย่อนลงไปสายเอ็นพยายามให้ตึงตลอดพี่น้อง ใส่ตะกั่วให้เหมาะสม เออตะกั่วให้เหมาะสมบ่ให้หนักเกินไปบ่ให้เบาเกินไปคันเบามันน้ำไหลมันอาจจะบ่ลงบ่ถึงดินนะพี่น้อง มันอาจจะปลิว เฮาก็ต้องเช็คเบิ่งเม็ดแรกเช็คเบิ่งว่า น้ำมันไหลขนาดใดเฮาก็หาตะกั่วเฮาพอดีนะ เขามีให้เฮาหลายรุ่นนะพี่น้อง เลือกเบิ่ง ก็ โอ้ในที่ปลามันสิอยู่เป็นไม้กองไม้กองหยังก็คำนวณเบิ่งคิดเบิ่งพี่น้อง นะก็ ก็บางที่ก็ต้องบางเที่ก็ต้องอาจใช้ประสบการณ์นะพี่น้องใช้ประสบการณ์เออประสบการณ์ เออการใส่ระยะเวลาเนาะสำหรับการตกปลากัน มันก็บ่แม่นว่าคันปลาหลายนี่ มันเฮ็ดจังไดมันก็กินนะพี่น้อง เหยื่อนี่อิหยังมากินเบิด แต่ถ้าสมมุติว่าเวลาปลาเขาหน่อยๆเฮาเฮ็ดจังไดเฮาสิล่อเขาออกจากโกนจากถ้ำได้นะ มันก็ต้องมีวิธีนะพี่น้องมีวิธีล่อ มีวิธีล่อหลายๆต่างหลายๆแบบคนมันก็อาจสิได้ใส่ เลือดมั่งโครงไก่มั่งอิหยังล่อให้เขาออกมานะ แต่สำหรับผมก็ สิบ่ใส่แบบนั้นนะพี่น้องแบบว่าบ่ถนัดนะแบบว่าบ่เคยใส่เลย แต่ก็บ่น้อยหนาได้ล่ะพี่น้องขอแต่ว่ามีตูนะใส่เหยื่ออย่างเดียวนี่แหละเหยื่อล่อเขาออกมาเลย ใส่เหยื่อล่อเขาออกมาเลย นะพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะพี่น้องอ่าสำหรับการ ตกปลาตกปลากดหรือแนะนำเล็กๆน้อยๆเนาะ สำหรับผู้เก่งเราก็ผ่านเลยเด้อพี่น้องเด้อเก่งแล้วก็อ่าพอเพิ่นเก่งผู้เพิ่นเก่งเพิ่นก็มีแล้ว สำหรับประสบการณ์การตกปลากดของผมนี่ก็โอ้ หลายปีอยู่พี่น้อง เฮ็ดเหยื่อมากอ่ะอ่าบ่เคยก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็บ่ได้ว่าอวดสรรพคุณดอกเหยื่อก็ใส่หน่อยๆเท่านั้นนะพี่น้องที่เห็นนั่นแหละ น้อยๆทอในบักอือนี่แหละแค่นี้แหละอ่ะ ไปพี่น้องไปเรื่อยๆอึ๊บโอ้นี่บ่ถือพี่น้องบ่ทัน <laughs> คาตาโบอะไรอ่ะคาตาโบคาตาโบอ่ะ ไป อ่ะ โอ้ไม่ดอกพี่น้องอ่ะตัวนี้ก็ น่าจะสมควรอยู่ อ่ะ โอ้ พี่น้องโอ้โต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 เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ สมควรบ่พี่น้องว่าอ่ะก็ต้องท้องไข่ยังเป่งอยู่นะ โอ้ โอ้บ่ได้ดีพี่น้องต้องระวังเนี่ย จุบของมือ เห็นบ่พี่น้องมือมือขนาดมือเลยพุ่นนะเห็นบ่เห็นบ่เออ นะ อ่ะไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง การเคี่ยนเงี้ยก็ บ่ต้องนี่ก็บ่ได้ใส่หลายแล้วพี่น้องเงี้ยเฮาก็เฮ็ดให้มัน เหนียวๆ สำหรับวิธีการเฮ็ดเงี้ยผมก็เฮ็ดลงใน ช่อง YouTube ของชาวนาคนทำกิน มาหลายแล้วพี่น้อง พี่น้องท่านใดติดตามก็เข้าไปค้นหาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ใส่แค่นี้พอพี่น้องนี่เบิ่งน้อยๆน้อยๆแค่นั้นดิ บ่ไงเด้อพี่น้องเด้อหุ่มพ่อหุ่มลงเบ็ดนี่ มีหน่อยมีไงนะพี่น้องนี่ง่ายแล้ว ตัวนี้จะไปตรงไหนจะหน่อย ไป ก็สำหรับ เทคนิคเนาะอีกอย่างหนึ่งพี่น้องการตกปลานี่ พี่น้องเห็นนิ้วว่าพี่น้องนี่นี่นิ้วมือเขาจะต้องจับ สายเอ็นอยู่ประมาณนี้พี่น้องนี่บ่นี่นิ้วมือนี่พี่น้องนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่นิ้วนี่นี่ เวลาปลาเขากินค่อยๆเขาก็จะได้รู้ทันทีเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ จับไปนี่พี่น้องเออบ่แม่นบ่แม่นปล่อยจังซี่เด้อพี่น้อง ปล่อยให้ปลายเบ็ดมันติ่งงองๆที่ปลามันกินค่อยเด้ นี่ นี่ ส่วนมากปลาที่กินค่อยๆนะมีแต่ตัวงามๆเนาะพี่น้องนี่นี่อีกอย่างหนึ่งนี่ วิธีการนิ้วใส่นิ้วแตะสายเอ็นไว้ปลายนิ้วเขาสัมผัส ถ้ามันดิกดึกดึกดึกเดี๋ยวก็ซับเลยนะพี่น้องประมาณนี้อ่ะ ก็ หลายวิธีหน้าหน้ากิดตังเนาะไป ขั้นเบ็ดขั้นเบ็ดกับตกน้ำพี่น้องนี่เห็นดูนี่ คาดว่า เอาหลายขั้นหลาย ทำจริงแล้วมันต้องเอาขั้นเดียวก็พอแล้วเนาะ โอ้ โอ้โอ้โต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  อืม จับเนี่ย ก็ให้เบิ่งทำเลเนาะพี่น้องนี่ นี่แบบนี้พี่น้องเห็นบ่ทำเลนะ นี่ ไม้นี่กับบ้านบุงแก้วเนาะนี่ ทำเล มากอะนี่ก็ใส่เครื่อง ไทยมารินนะพี่น้องเครื่องหกแรงนะ เครื่องหกแรง ก็ใส่ดีอยู่ราคาประหยัดเนาะ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องนี่นี่ไทยมารินเห็นบ่ อ่ะนี่ไม้ โยนไปนี่แล้วพี่น้องนี่มองปลายไผ่นี่ เออก็ประมาณนี้พี่น้องนี่ ไม้ตกปลากะ ทำเลเนาะ มันก็จะค่อยๆมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องมันอาจจะห่างแน่ทีเนี่ย ถ้าห้องใจห้อนห้องก็อาจสิย้ายมองก็ได้เออย้ายมองไปหามันตูดไปหามันเนาะพี่น้อง เมื่อยย้ายก็เออรอไปสักพักหนึงนึกว่ามันโดนอีหลีห้องก็ค่อยย้ายเนาะอ่ะไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อึดอึดอึด พี่น้องโอ้ยโอ้พี่น้องเดี๋ยวมึงดูอ่ะ อ่ะตัวปลาตัวปลาพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ อืม อ่านี่ ไปต่อไปพี่น้องใส่พี่น้องนี่เออใส่จัมโบ้เลยเออเออใส่ใหญ่โอ้โหโอ้โห อืม เนี่ย ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง บอกนะจัดไป ก็พอได้กินพี่น้องนี่อ่าจัดไปจัดไปนะ